พิธีอัคนีเกลินี้จัดขึ้นที่วัดคาทิวดูรกาปรเมศวารี ในเมืองมังกาลอ รัฐกรณาตกะ ทางตอนใต้ของอินเดีย ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ชาวฮินดูในเมืองดังกล่าว ต่างพร้อมใจกันจัดขึ้นที่ที่นี่นะคะ เพื่อบูชาพระแม่ดูรกาด้วยการแสดงไฟ ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ พิธีอัคนีเกลีจะจัดขึ้นในวันที่สองของเทศกาลที่มีระยะเวลาทั้งหมด แปด วัน สำหรับการประกอบพิธีกรรมนี้ผู้ชายที่เข้าร่วมพิธีก็จะจุดไฟที่มัดทางมะพร้าวเหมือนคบเพลิง แล้วโยนคบเพลิงใส่ฝ่ายตรงข้าม โดยจะเน้นการโยนใส่ฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก ไม่โยนใส่คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ หากผิวหนังของใครไหม้ไฟ ก็จะได้รับการพรมน้ำกุมกุมารจะนะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีตลอดพิธีกรรม ชาวฮินดูเชื่อกันว่าการบูชาด้วยการแสดงไฟเช่นนี้ จะทำให้พระแม่ดูรกาพอพระทัย และผู้บูชาก็จะได้รับอานิสงส์ในการประสบความสำเร็จในชีวิต และมีสุขภาพแข็งแรง ตามเทวตำนานของศาสนาฮินดู พระแม่ดูรกาเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวี โดยปางนี้เป็นปางของเทพผู้ปกป้องรักษามนุษยชาติ ด้วยอาวุธทั้งสิบในมือค่ะ ดุจดั่งป้อมปราการ